สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีทำโดรายากิไส้ช็อกโกแลต ทำกินเองง่ายๆ แป้งนุ่มฟู อร่อยลงตัวมาก ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมแป้งกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เราเตรียมชามผสม จากนั้นใส่นมจืด ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีนมจืด ก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าแทนได้ค่ะ เกลือ กลิ่นวานิลา เนยเค็ม ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นเนยเค็มละลายค่ะ จะได้สะดวกง่ายต่อการผสม หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นเนยจืดก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาว หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะ น้ำผึ้ง ส่วนใครที่ไม่มีน้ำผึ้งก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2 ส่วนของไข่ไก่เราใช้เป็นไข่ในตู้เย็นนะ พอใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงไปหมดแล้ว จากนั้นก็ให้เราใช้ตะกร้อมือ ตีผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตีจนส่วนผสมเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วค่ะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะ ตัวน้ำตาลทรายก็ละลายดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งเค้กมาผสมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้วิธีการร่อนก่อนนะ ใส่ผงฟูลงไปด้วยค่ะ ขนมของเราจะได้มีความฟู การที่เราร่อนแป้งแบบนี้จะช่วยทำให้ขนมของเราฟูมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ตะกร้อมือในการคนตะล่อมแป้งให้เข้ากันดี ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำอย่างเบามือค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งฟุ้งกระจาย พอแป้งเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะออกแรงตีเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตีแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะพักแป้งไว้ 15 นาทีเพื่อให้ตัวแป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักแป้งเราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมไว้แบบนี้ พักแป้ง 15 นาทีค่ะ พอพักแป้งครบ 15 นาทีเราก็จะนำกระทะมาตั้งไฟค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะ ส่วนแป้งของเราพักครบ 15 นาที เราก็จะนำแป้งมาคนอีกรอบค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมได้เข้ากันดีอีกรอบ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งกระทะรอจนร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งลงไป ก่อนที่จะหยอดแป้งนะคะ แนะนำให้คนก่อนค่ะ ในการหยอดแป้งเราจะหยอดลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ และที่สำคัญอุปกรณ์ที่ใช้หยอดแป้ง จะต้องใช้เป็นอุปกรณ์ชนิดเดียวกันค่ะ เพราะเวลาหยอดแป้งจะได้ทำให้ตัวแป้งมีขนาดที่เท่ากัน เสร็จแล้วเราก็จะรอจนกว่าตัวแป้งของเราจะมีฟองอากาศขึ้นมาค่ะ พอรอมาได้สักพักก็จะสังเกตว่าตัวแป้งของเราเริ่มมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ ก็แสดงว่าแป้งของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะแง้มดูก่อนนะ พอเราแง้มดูสังเกตว่าสีแป้งของเราสุกสวยแล้วก็ให้เรากลับด้านได้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการกลับด้านแป้งไม่ต้องใช้เวลานานนะ เอาแค่ประมาณ 10 วิถึง 20 วิก็พอค่ะ เพราะเราไม่ต้องการให้หน้าแป้งแห้ง เวลาเรานำไปบีบ ตัวแป้งจะไม่ติดกันค่ะ พอครบเวลาก็ให้เราตักขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งลงไปรอบใหม่ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปจนกว่าแป้งของเราจะหมด เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาหยอดไส้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตักไส้ช็อกโกแลตนะ ใส่ตรงกลางแป้งแบบนี้ค่ะ ในส่วนของตัวไส้ให้เน้นตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบค่ะ พอประกบแป้งเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะนำตัวแป้งมาบีบค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะกดบีบด้านขอบของแป้งนะ กดให้แน่นค่ะ เพื่อกันตัวไส้ขนมของเราล้นออกมา ส่วนใครที่ไม่อยากบีบขอบแบบนี้ก็ได้นะ ให้เราใส่ไส้ลงไปแล้วก็นำไปทานได้เลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากในการบีบก็ได้ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำให้ดูอีก1ชิ้นค่ะ ตักไส้ช็อกโกแลตนะคะ ไว้ตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้เรานำแผ่นขนมของเรามาประกบกันค่ะ แล้วก็บีบขอบแป้งแบบนี้นะคะ กดให้แน่นเลย เพื่อไม่ให้ตัวไส้ล้นออกมาค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำโดรายากิไส้ช็อกโกแลตนะคะ ทำง่ายยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ